สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ วันนี้ก็มาส่งงานของพี่เกษม พอดีพี่เขาโทรมา ไม่มีไลน์ไม่มีอะไรก็โทรมาสั่งว่าเอา จัดให้หน่อยช่างละเป็น กำคอ ตัวนี้จะเป็นไม้เก่านะครับ ก็จะมีรูมีอะไรมั่งก็ช่างเขาก็อุดให้ ก็มี เป็นไม้ติดกระพี้ เป็นรางอลู โต22รู8นะฮะ เป็นปีกโรลเลอร์ 40 เซน ลูกนี้จะเป็นลูกสแตนเลส ไล่เบาลดน้ำหนักหน้าให้ด้วยลาย แล้วแต่ช่างทำ <laughs> ไม่มีว่าจะทำยังไง <laughs> ทำให้ยังไงก็ต้องเอาอย่างนั้น ก็เป็นปีก 40 เซนนะฮะ เป็นระบบเจาะ ทะลุยึดน็อต3ตัว ชุดติดนี้เป็น ยึดน็อต2ตัวนะฮะ เป็นสปริงแล้วก็อีแปะ กัน ตัวยึดน็อตคาย มันก็จะการยึดอะไรมันก็จะแน่น ยางนี้ก็จะใส่ให้ไปเป็น 13 มิลนะครับ ตัวนี้แต่ผมใส่จำลองให้ดูนี่คือ 14 ระยะชักอยู่ที่ 80 เป็นไกเซฟนะครับ น้ำหนักตัวนี้เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณ2.7 โล เพราะว่าท้ายจะไม่ใหญ่ท้ายจะเล็ก โก่งไกก็ ประมาณนี้ฮะ
ไม่แข็งจริง ไม่แพ้ได้บอลกัน
ปีกนี้เป็นปีกของผมเองนะครับ ไม่ได้เอาของใครมาผมทำขึ้นมาเอง ตั้งแต่เริ่มแรกเลยไม่มีรับของใครมา ผมจะทำแล้วก็ทดลองของผมไปเรื่อย มันลงตัวที่ยังไงผมก็จะทำอย่างนั้นตลอด ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ผมก็จะบอกลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ซื้อของผมไปเรื่อยๆ
ตรงนั้น
ก็จะรู้ว่างานผมเป็นยังไง ส่วนร่องนี้ผมเจาะ ดอก5มิลฮะ ลึกลงไป 4.5 ก็จะ แค่ ดอกมันจมลงไปในรางจะไม่ลึกจนเกินไปแล้วก็ความกว้างของร่องก็จะไม่ใหญ่จนเกินไป มันก็จะพอดีกับลูก ผมจะไม่เจาะใหญ่กว่านี้ ใส่ลูก4มิลผมก็เจาะแค่5มิลลึกลงไปแค่ 4.5 แค่ให้ไกกล่องมันลงไปแล้วก็ยึดแล้วก็เรายัดเข้ามาก็จะพอดี นี้เดี๋ยวเก็บงานอีก 2-3 วันเดี๋ยวส่งให้พี่เกษมนะครับพี่เกษมที่โทรมาหาผม ก็พี่แกก็รอมาหลายเดือนแล้วแหละขอบคุณที่รอ ก็เดี๋ยวผมจัดให้ สวยๆยิงแม่นๆหากินหมานๆ นี่ก็ประมาณนี้ฮะงาน โอเคฮะฝากไว้ด้วยครับกับงานของพี่เกษม เดี๋ยวเก็บงานอีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวทยอยส่งให้ครับ ก็ของลูกค้าก็ หลายเจ้าฮะแต่ไม่รู้ว่าของใครมั่งอันนี้ก็ เป็นกำคอ อันนี้เป็นรางสี่เหลี่ยม ส่วนตัวนี้ก็ของคุณปุ้ยเป็นไม้โพทะเลเหมือนเดิม ส่วนนี้ของช่างเอาไว้ ทำรีวิวแล้วก็เอาไว้หากิน ส่วนตัวนี้ก็ของน้องต้าเดี๋ยวมาใส่ เป็นท้าย มือสอด <coughs> เอาไปลงสีอยู่ตัวนี้รางอยู่ที่140 เซน น้องเขาจะตัวใหญ่เขาก็เล่นแรงเลย โอเคฮะฝากไว้ด้วยครับกับ อุปกรณ์แล้วก็ปืนของช่างระขอบคุณครับ